สวัสดีคนมาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาถึงแล้วสำหรับ ตู้ หูเต่า จากคราวที่แล้วนี่คือแบบ หูเต่านี่ ทำให้ผมเกลือ
ヒルチャールのお兄さんが病気に。
แล้วก็ไอ้หอกอันนี้ ที่ในไลฟ์ ที่ในคลิปผมเปิดไม่ได้ใช่ไหมที่ผมได้ดาบมาไป2 อัน มันทำให้ผม ต้อง นั่งเก็บเพชร ไปเปิด แล้วก็กว่าจะได้นะครับมันต้องโดนดาบไป3 อัน นะครับ ไหนมาดูได้ไหมเนี่ยดาบเนี่ยมีขัด2มีกับขัด1เนี่ย นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาล้างแค้นหูเต่ากัน พอผมจะเอาหูเต่า C1 แล้วก็หอกโคม่า ก็ว่าจะเปิดให้จงหลีซะหน่อยนะครับก็ โอเคเอาเป็นว่าไปดู ในคลิป เลยแล้วกันที่ผม <laughs> เพราะผมเปิดไปแล้วไปดูอยู่ในคลิปนะครับที่ผมเปิดกับ คุณอาร์มนะครับ ผมเปิดกับยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่งนะครับที่แบบเขาชวนเปิดโอเคงั้นก็ไปดูกันนะครับซึ่งก็ไม่มีเสียงผมหรอกเพราะว่ามัน <laughs> เพราะว่าผมรีบเปิดแหละมันอัดได้ตอนนี้ไงไม่งั้นผมก็อัดคลิปนี้ก่อนหน้านั้นแหละโอเคไปดูเลยดีกว่า
ด้วยจัดไป ผมเปิดแล้วนะจัดแล้วนะเอาละ1 2 3จัดพร้อมกันแล้ว จัดไป10โลแรกขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนที่เปิดอยู่นะครับตอนนี้ไป ถ้าส่งมาคือจบนะตัวละครผมไปเล่นตู้ต่อ <laughs> โอ้โหเข้าใจดีจริงๆตัวแรกเลย มา2ไหมเนี่ย จะบอกนะว่ามาตัวเดียวถ้ามาตัวเดียวก็คือจบ โอ้โห C1 ว่ะ อีกตัวไหม C2 ไปเลยปะ น่าจะหมดแล้วล่ะ <laughs> โอเค เป้าหมายสำเร็จนะตัวละครผม วิ่งเล่นสัก2รอบโอเคลุย เอลิกี้ออฟเอลิกี้ for the end จบมา ภายใน10โลนี้ <laughs> จัดไปไม่รู้มา ไม่มานะ ตู้มันออกยากผมเปิดไปเผื่อพิตี้เลตตู้หน้าด้วยแหละ ดาบนี่อย่างโหดบอกเลยได้บัฟเพิ่มด้วยนะดาบอะ ดาบไอของอิโตะ ต้องมีคนเปิดเยอะแน่ โอ้โหของใหม่มีตั้งเยอะเอาเลนส์เลเซอร์มาทำไมวะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียม artifact อะไรให้โทรมาเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่กัน โอเคจบผมได้โทมา C1 มาเล่นแล้ว ผมได้เทอมา1ตัวแล้วโอเค เนี่ยแหละผมได้โทมาแล้วตัว เอามาเดินเล่นแล้ว นี่ได้แล้ว โทมากระปู แล้วเราก็มากวนเพื่อนต่อ แวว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  กวนเพื่อนแต่ผมได้ C1 เลยนะ10 โลแล้ว ขโมยหอกปูมาใช้กัน วับวับโอ้โหเข้ากันเข้ากันอย่างเหลือเชื่อ อ๋อได้โฮมาด้วยเหรอ นี่ก็ใช้ได้2ตัวได้โฮมาอยู่ เปิดต่ออีกไหมครับคุณ locknas ปู่ถือโฮมาแล้ว โอเค
โอเคดูกันจบแล้วใช่ไหมนี่ผมต่อจากเมื่อกี้นะคือต่อจากที่ผมแบบ <laughs> ต่อจากที่บอกว่าไปดูกันเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวมาต่อเลยนะหูเต่าว่านี่นะครับ C1 แล้วนั่นเอง นี่ C1 มันเป็นยังไงกันแน่มันเป็นยังไงเชียว ให้ผมไม่ต้องชาร์จโจมตีนะครับ แล้วก็โทมะผมได้เท่าไหร่วะ โทมะ กลุ่มดาวไม่มีนะได้ตัวเดียว แล้วก็เอาหอกอันนี้ไปแล้วก็หอกอันนี้อัพไม่เสร็จนะ มันไม่พอไว้ให้จงหลีใส่ไปนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยน artifact ชุดใหญ่ นะครับ โอเคงั้นเราไปหาอะไรตีเล่นกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวผม craft เรซินก่อน เฮ้ยนี่โหดูนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเช้าเดิมเฮ้ยเดี๋ยวมันเร็วขึ้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ต้องวิ่งแล้วไม่ต้องวิ่งแล้ว
よはい。
อะ วิ่งเหมือนเดิม รู้สึกว่าจงหลีวิ่งเร็วกว่า เฮ้ย โจ โจ ลองไปหาอะไรตีดีกว่าครับ มีตัวไหนให้ตีบ้าง ไหนลองสิ แต่นี่มันลองกับหมามันทะลุโล่ แล้วจะกดเปิดโล่นี่ทำไม
おやおや。
เฮ้ยอุ๊บ
いってらっしゃい。
ยิวก่อนมันทะลุโล่ ฮึบ ฮึบโอ้ก็ดีนะก็ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ก็แบบว่า
無駄な努力をやめたら。
แล้วก็ มีไหม มันก็แบบว่า มันก็ง่ายขึ้นนะ <laughs> มันก็ง่ายขึ้นแหละแบบ คราวนี้นี่มันแบบมันตัวเก่าอะนะมันก็เลยแบบส่วน โฮมะนี่ก็ เท่ดีนะมันควงหอกเนี่ยโอ้โห <gasps> เท่มากนะครับสุดยอด ชูบแต่ด้วยความเป็นตัวไฟไงเราก็แบบว่า อันนี้มันเร็วมันแบบมันไม่ลดไงมันก็แบบว่า เราแบบกักเก็บพลังงานไปใช้ในภายภาคหน้าได้มั้ง อ้าว <laughs> มันมีโล่ในนี้ไม่ได้โล่มันใช้ในนี้ไม่ได้ไปลองตัวอื่นแล้วกันมาลองกันดีกว่า แต่โล่โทมะนี่คือ ชูบ มันอยู่มันก็แข็งนะมันคือแบบมันน้อยกว่าจงหลีไงพอแบบเรามีจงหลีแล้วก็แบบว่า มันเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่มเฮ้ยเราก็วิ่งต่อได้นะคือแบบเราจะแบบไประยะไกลได้ดีขึ้นมั้งสำหรับฮูเต่านะครับ ที่ พยายามจะแบบ อยู่คิดอยู่ทำอะไรเอาไปทำอะไรดีเฮ้ยเฮ้ยเอาเนี่ย เราก็แบบไม่ต้องกลัวเสียพลังงานเฮ้ยไอ้นี่ให้ตีหน่อย เนี่ยเฮ้ย มันแบบมันไประยะไกลได้เร็วขึ้นนะครับ มันแบบใช้วิ่งไประยะไกลได้เร็วขึ้นเพราะว่า พลังงานเราจะมีเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราไม่ต้องเสียกับการชาร์จโจมตี ที่มันเป็นการโจมตีนะครับ ไปตีหุ่นยนต์ต่อ มันก็มันดีนะมันดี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 มันดีขึ้นจริงๆนะครับ แต่คือแบบถ้าเกิดมันตัว ถ้าเกิดเป็นบอสอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่าหรือบางตัวมันก็ warp อ่ะบางตัวมัน warp อ่ะแล้วเพื่อน มันจะขอเข้าเราเนี่ยเข้ามาก็ได้ เข้ามาก็ได้ ว่าจะอัดคลิปเสร็จแล้วจะไปตัดต่อแล้ว เอามา อันเนี้ยไอ้สลามเป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
6308ユニット
โอ้
確認。
แสงสว่าง แสบตา มาครับไอ้สามตัวนี้ ฮึบ ฮึบ ต้องสังเกตหลอดพลังงานไปนะ เลือดมันไม่มีกดซะหน่อย โอ้แสบตา มองไม่เห็นแล้ว มองไม่รู้เรื่องแล้ว มันลดจริงปะวะ เนี่ยมันลดจริง แล้วมันจะไปตีอะไรมัน ผมระเบื่อตัวนี้จริงเลยมันอมตะ เนี่ยมันเอา โอ้ย แม่งพลังงานหมดแล้วยังตีเข้ามันเลย โอ้ อ่ะเอาเหอะ เฮ้ยทำไมไม่เข้าอ่ะ เอ้า
6308式ユニット。
เอ้า ฮะ
いやや。
ยังเป็นตัวไร่ เฮ้ยหรือผมค้างวะ What the
吸引テスト開始。6308式ユニット。
เนี่ยมันพุ่งได้หลายรอบเลยนะครับ วิ่งแล้วพุ่งก็ได้ เอ๊ะ
まだ調整する必要が。
ทำไมตีมอนไม่โดน อ้าว เฮ้ยแม่ง เทพ แม่ง
隙を見せるのはほんの一瞬だ。
อะไรวะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จบคลิปเลยแล้วกัน มันไม่น่าจะนานเท่าไหร่ โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าย้ายเดี๋ยวจะเปิดย้ายต่อนะครับ ที่แบบรอไปคราวหน้า เราก็ยังไม่เปลี่ยนใจนะ ไม่มีตัวเพิ่มโคโคมิก็คือ ตอนแรกอะเปิดโคโคมินะ แต่โคโคมิมัน เอ๊ะทำไมมัน แหลกๆกระตุกๆครับ ก็คือโคมิมันแหมมันออกมาออกแบบมาได้ดูดีสุดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอเปิดตอนรีรันถ้าเก่งขึ้นนะครับโคโคมิเจอกันใหม่คลิปหน้า แม่งกดแท็บแล้วมันแบบ มันไม่ใช่เกม capture อะอะไรเนี่ย อัปเดตแล้วทำไมมันหาย ก็จบดีกว่า เจอกันใหม่ครับ สวัสดี